สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ก็ต้องยอมรับความจริงกันนะครับ FC ทุกๆท่าน ผู้ที่ไม่เคยดูหมอลำเลยนะครับในชีวิตเนี่ย แต่ต้องกลับมาดูหมอลำเพราะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่ผมพูดนี้ ไม่ใช่ว่าผมจะมายืนยอปอปั้นน้องอุ๋งอิ๋งแต่อย่างใดนะครับไม่ได้มาอวยอะไรเลยนะครับ นี่พูดถึงความเป็นจริงว่า ยุคนี้สมัยนี้นะครับหมอลำเนี่ยวงการหมอลำศาสตร์ศิลป์ของภาคอีสานนี่แหละครับ ปัจจุบันนี่ เข้าถึงคนทุกระดับเลยนะครับทุกภาคส่วนของประเทศไทย สมัยก่อนเนาะหมอลำก่อนที่จะมีน้องอุ๋งอิ๋งเข้าสู่วงการหมอลำนะครับ ก่อนหน้านั้นหมอลำยังไม่เป็นกระแสยังไม่เป็นที่รู้จักของบรรดาประชาชนเท่าไหร่นะครับยังไม่เป็น ที่ชื่นชอบ เนาะเรียกได้ว่ามันยังไม่ fever เหมือน ยุคน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามานะครับ ก่อนหน้านั้นจริงๆจะมีคนรู้จักหมอลำเฉพาะภาคส่วนทางอีสานหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเท่านั้นนะครับปัจจุบันนี้ กระแส fever ของหมอลำนะครับไปทุกภาคส่วน ส่วนหนึ่งแล้วก็มาจากน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆนะครับน้องอุ๋งอิ๋งคือผู้ จุดประกายหมอลำ fever ขึ้นมาในประเทศไทยของเราจริงๆครับ ตั้งแต่มียุคสมัยโซเชียลเข้ามานี่แหละครับ เข้าถึง ทั่วทุกหัวระแหงเลยนะครับสำหรับ ประชาชนท่านใดที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็สมัยก่อนเนาะบรรดาคนที่ติดตามหรือว่าดูหมอลำต่างๆเนี่ย จะเป็นคนในวัยผู้ใหญ่นะครับ คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายวัย กลางคนนะครับส่วนน้อยเลยจะมี บรรดาวัยรุ่นเข้าไปดูนี่ส่วนน้อยนะครับสมัยก่อนนะสมัยก่อนนะมีน้อยปัจจุบันนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ ยุคนี้สมัยนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เป็นที่รู้จักของบรรดากลุ่มวัยรุ่นนะครับวัยคนทำงาน วัยเด็กวัยคนแก่วัยกลางคนจนถึงวัยคุณยายนะครับผู้สูงอายุ ทั้งพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าผู้มีชื่อเสียงต่างๆรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งหมดเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ FC ต่างๆที่ชื่นชอบที่เข้ามาดูหมอลำนี่เป็นวัยคนกำลังทำงานนะครับวัยหนุ่มสาวทั้งนั้นเลยวัยรุ่นนะครับ จำนวน 70% นะครับเป็น FC ส่วนหนึ่งของหมอลำนะครับ ทุกคณะ นะครับไม่ใช่เฉพาะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพียง คณะเดียวนะครับแต่เป็นอานิสงส์ให้ทุก หมอลำทุกคณะเลยได้รับอานิสงส์นี้นะครับจากการที่เป็นกระแส fever ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จึงทำให้ ไม่ใช่ว่าเฉพาะอีสานเท่านั้นนะครับที่รู้จักหมอลำ เหนือใต้ กลางปัจจุบันนี้นะครับ มีผู้นิยมเข้ามาดูหมอลำเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ศาสตร์และศิลป์หมอลำอีสานยังคงอยู่คู่ปัจจุบันคู่กับวัฒนธรรมอีสาน อย่างทางใต้นะครับศิลปะทางใต้อย่างหนังตะลุงโนรานี่ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับ ทางเหนือก็เพลงซอเนาะก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับน้อยมากที่จะได้มีการนำเสนอมีการแสดงนะครับไม่เหมือนกับหมอลำยังคงอยู่คู่กับศิลปะอีสานจนปัจจุบันนะครับแม้กระทั่งวงดนตรีลูกทุ่ง ที่เปิดวิกนี่หาไม่มีแล้วยุคปัจจุบันนั้นสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับสุดยอดเลยหมอลำศาสตร์ศิลป์ของคนอีสานนะครับ นี่แหละครับผมถึงเรียกว่า ยุคหมอลำ fever เพราะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นต้นเหตุนะครับ แม้กระทั่งทางรัฐบาลยังเห็นความสำคัญของศิลปะ หมอลำอีสานเลยนะครับยังยกให้เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยเราเนาะ ผมเชื่อเลยนะครับ FC ส่วนใหญ่ที่มาดูหมอลำเพราะน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เกิดจากการที่ดูคลิปแรกของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทำให้เป็นกระแสอุ๋งอิ๋ง fever หมอลำ fever จนปัจจุบันนี้นะครับ แม้กระทั่งผู้ที่ไม่เคยดูหมอลำเลยก็ต้องมาดูเพราะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเยอะจริงๆเลยนะครับ เช่นกับยายคนนี้ก็เหมือนกันเนาะคุณยายวัย72 ปีนะครับไม่เคยดูหมอลำแม้แต่ครั้งเดียว แต่ก็เป็นเพราะน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละ ทำให้ยายคนนี้นะครับได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอดแต่ว่าอยู่ในโลกโซเชียลเนาะในช่อง YouTube ต่างๆมีการถ่ายทำ มีการถ่ายทอดนะครับหมอลำเยอะแยะไปหมดเลยทุกแพลตฟอร์มนะครับ หมอลำนี้มากที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะครับ เยอะมากๆเลย ทุกวงหมอลำ ทุกคณะนะครับของไทยอีสานที่เล่นโซเชียลมีหมดนะครับแต่ว่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่จะมีมากอันดับหนึ่ง ไปที่ไหนก็เจอนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้า TikTok ก็เจอ Facebook ก็เจอ YouTube ก็มากมายเลยบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆนำเสนอข่าวหมอลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยเฉพาะช่องของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถ่ายทอดทั้งกลุ่มปิดกลุ่มเปิดเนาะหลายๆช่องนะครับ ยูทูบเบอร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ละคนนี่โอ้โหยอดปังทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศไทย เช่นเดียวกับยายคุณยายท่านนี้นะครับไม่เคยดูหมอลำแต่ว่าเป็นเพราะน้องอุ๋งอิ๋งทำให้คุณยายต้องมาดูนะครับวันนี้ถึงได้มาถึงที่เลย นะครับมาถึงที่มาดูน้องอุ๋งอิ๋งนั่นหน้าเวทีเลยนะครับพ่อกรรชัยวิไลศิลป์ได้พบได้เจอก็ได้สัมภาษณ์มาให้บรรดา FC ต่างๆได้รับฟังรับชมกันเนาะในช่องของพ่อกรรชัยนะครับผมก็ได้นำมา นิดหนึ่งนะครับมาจากช่องของพ่อกรรชัยนำให้ FC ทุกๆท่านได้ชมได้ดูกันเนาะว่าสิ่งที่ผมพูดนี่ไม่เกินความจริงเลยนะครับที่ผมพูดว่าน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นผู้จุดประกายให้คนที่ไม่เคยดูหมอลำนี่ ต้องเข้ามาดูหมอลำนะครับจริงๆเลยนะครับ FC ทุกๆท่าน อย่างที่เราทราบกันนะครับ ประสบการณ์ความอัศจรรย์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งที่ได้ถ่ายทอดนะครับ ทางช่อง YouTube ต่างๆ ได้นำเสนอเนาะ เราไปฟังพ่อกรรชัยสัมภาษณ์คุณยายท่านนี้เลยนะครับว่าเป็นมาอย่างไงเนาะ
อุ๋งอิ๋งนี่เบิ่งซุมื้อบ่
เบิ่งซุมื้อ
ครั้งแรกในชีวิต
ทอดกฐินก็เบิ่งซุมื้อ
ครั้งแรกในชีวิตที่จะมาดูอุ๋งอิ๋ง
ค่ะเฮ็ดได้สิไปเห็นเจ้าแล้วไปดีใจแล้วไปเห็นเจ้าก็ได้เจ้า
ฮะ บ่ เอาจักอีกสัก จักปีละแม่
70กว่าค่ะ
70กว่า
ค่ะ
เบิ่งตลอดบ่
72 ค่ะเบิ่งตันเพิ่นมาพ่อกับพ่อโจ
โอ้
น
แต่ว่า
ขึ้นห้านเวที
มาปีกว่าเนี่ยบ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ
ว่าท่านเห็
ไกลๆไกลๆก็บ่ได้ไปเบิ่งไปยากมายากบ่
นไปไส บอก เอามาได้เห็นมาไกลดิล่ะ
เนาะนี่ไกลสุดแล้วบ่นี่
มาไก่ทั้งนี้
โอ้ปีกายก็มาเด้
มาจะใส่มาเพิ่นก็
งานกระหนอกกระนวลนี่แหมงานงิ้วกระหนอกกระนวล
เว้ยมันบ่ได้ไปอยู่คนเดียว
มันบ่ได้ไปเนาะ เออไกลครั้งแรกในชีวิต
บ่มีผู้ขับรถให้ค่ะ
ที่จะมาดูอุ๋งอิ๋ง
ค่ะครั้งแรกเลยนี่
ตื่นเต้นบ่
สะออนหลายตื่นเต้นให้พุ่นแม่ให้น้ำหลานให้น้ำลูก ไปให้ไปสะออน
ผู้ใดมาส่งนี่
อันขอเพิ่นไปซื้อเหล้าเพิ่นไปซื้อเบียร์นำได้ผ่านเพิ่นพามาอยู่เดินเพิ่นกลับ
จักกิโลจากบ้านมานี่
ไม่ไกลเติบอยู่ที่หลังเพิ่นได้กลับไปแล้วกลับ
ขึ้นมาสิสอดแจ้งบ่
เลิกเลย
อุ๋งอิ๋งอยู่สอดแจ้งบ่เด้
จ้า
ล่ำสอดแจ้งบ่เด้วันนี้เขาล่ำเรื่องแก้วนามา
ดี
ม่วนม่วน
นั่งว่า
ครั้งแรกในชีวิตที่จะมาดูอุ๋งอิ๋ง
ไป มันจะจับ
เห็นแต่เพิ่นอันโทรศัพท์เพิ่นไป
อันได้โซ่ไปยังน้ำเขาบ่ล่ะ
อ้าวตั้งตอนหาสองได้อยู่แต่ว่าได้ซื้อหลาย
เอ อ เออ
บัดเบิ่งมากมากก็ออกอีหลี
ได้เขาได้เรื่อยอยู่
เขาอ่านเขาว่าได้ซื้อได้เรื่อยๆได้
เขาได้เรื่อยอยู่ แต่ดวงให้ดวงมันเนาะแต่ว่าไม่ได้ต้องเบิ่งอยากถ่ายรูปบ่อยากถ่ายรูปบ่
แมนแมน วันนี้ ฮะ
อยากถ่ายรูปนำลูกสาวบ่
อยากถ่ายอยู่เป็นจังได
เออเดี๋ยวสิพาไปถ่ายดอก ครับสวัสดีครับ
นี่
เดี๋ยวสิพาไปถ่ายดอกมื้อแลง
สอนได้เห็นเรา
เดี๋ยวสิออกมาเอิ้นเด้อ
ค่ะอันที่ไหนอันนั้นเพิ่นมันบ่เป็นจังซี่เด้เพิ่นอ้วนอยู่ในค่ะ
ตัวจริงว่าเป็นจังได
ตัวจริงงาม
หาแดกดาก
ผู้งามเนาะ
มื้อนี้จักปีแล้วบ่ได้เบิ่งหมอลำนี่
โอ้ยบ่เบิ่งจักเที่ย
อันนี้ครั้งแรกแล้วบ่
ครั้งแรกปิดเฮียนไว้ขายของอย่างดี ปิดเฮียนไว้
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเพราะอุ๋งอิ๋ง
บอก พ่ออุ๋งอิ๋งเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ก็ให้นำ
70กว่าปี
ค่ะ70กว่าปี
ไปเบิ่งหมอลำคณะอื่นจักเทื่อบ่
บอกว่าได้ไป